เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ราคาย่อมเยานะผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงนี้บ้านสองชั้นครับแถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด ขายในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ขายกันด่วนๆเลยครับ บ้านพร้อมที่ดินสภาพยังดีครับทำเลดี ติดถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกสบายแน่นอน เข้าเมืองแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ภายในยังสวยครับสวยปรับปรุงบำรุงให้เรียบร้อยแล้วสามารถเข้าอยู่ได้เลยเนี่ย หน้าต่างเหล็กดัดครบ กระเบื้องแกรนิโต้ติดฝ้ายังใช้ได้ ภายในสะอาดครับสะอาดสะอ้าน ชั้นบนเป็นไม้นะครับ ชั้นบนเป็นไม้พื้นไม้ฝาไม้ หน้าต่างกระจก ตามนี้เลยนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มี จี พี เอส ให้ด้วยครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้นะครับ ถ้าหา จี พี เอส ไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย รวมถึงเบอร์ผู้ขายด้วยอยู่ใต้คลิปเช่นกัน จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงได้เลยครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทฟรีโอนด้วยนะครับ พื้นที่ สี่สิบสอง ตารางวา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ